ภาคปฏิบัติ การแยกจิตออกจากเวทนาขันธ์ เวลาเรานั่งนานๆขาของเราก็จะถูกกดทับ เลือดลมเส้นเอ็นก็จะไหลไม่สะดวก ทำให้เกิด การเจ็บปวดขึ้น ความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นที่ขา ในขณะนั่งนานๆนี้ เราเรียกว่าเวทนาขันธ์ ให้เราพิจารณา นำสติปัญญามาจดจ่อ อยู่ที่ขา ที่ความเจ็บปวดนี้ อย่าหลบเวทนา ให้จ้องดูที่ความเจ็บปวดนี้ มันมาจากไหน เมื่อก่อนแรกนั่ง ทำไมมันไม่มี แต่เวลาเรานั่งนานๆมันทำไมถึงเกิดขึ้น เราจะเห็นว่า เวทนาความเจ็บปวด มันเป็นทุกขสัจของจริงอันหนึ่ง มีประจำโลกอยู่ มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ถ้าเรานั่งนานทุกคนก็ต้องมีความเจ็บปวดเกิดขึ้น นั่งนานทีไรมันก็เป็นทุกข์ ตลอดเวลา และทุกสถานที่ หรือความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นที่ขานี้ มันรู้ความหมายในตัวของมันเองไหม มันไม่รู้ความ หมายว่ามันเป็นทุกข์ ไม่รู้ว่ามันเจ็บปวด ถ้ามันรู้ มันจะเกิดขึ้นทำไม ขามันก็ไม่รู้ว่ามันเจ็บ มันปวด ถามมันดูสิ มันก็ไม่ตอบ ว่ามันเจ็บปวด มันไม่ได้ร้องโอยโอยอยู่เลย แต่ทำไมจิตของเราจึงเกิดความเจ็บปวดขึ้น จึงไปร้องโอยโอยอยู่ที่จิตนั่น ทั้งๆที่ความเจ็บปวด ไม่ได้เกิดขึ้นที่จิต มันเกิดขึ้นที่ขา แสดงว่า จิตของเราหลงยึดว่าขาเป็นจิตจิตเป็นขา ความเจ็บปวดนั้นก็เลยไปเจ็บปวดที่จิต ให้จ้องดูอย่าหลบหนีไปไหน ให้มันรู้มันเห็น ให้มันประจักษ์ด้วยจิตด้วยใจว่า จิตไม่ใช่ขาขาไม่ใช่จิต ความเจ็บปวดเจ็บปวดที่ขา ไม่ได้ไปเจ็บปวดที่จิต จิตมาหลงยึดเอาขาเอาความเจ็บปวดเหล่านี้ไปอยู่ที่จิต ตายเป็นตาย ถ้าจิตไม่ปล่อยวางความหลงความเจ็บปวดเหล่านี้ จ้องดูอย่าหลบหนีไปไหนนะ ในที่สุด ถ้าเราสามารถที่จะอดทน ใช้ปัญญาเอาชนะความหลงของจิตได้ แยกจิตออกจากขา และความเจ็บปวดนั้นมาอยู่ ต่างหาก ขาก็เจ็บปวดไป จิตก็จะไม่เจ็บปวดอีกต่อไปแล้ว เพราะไม่ได้ยึดมาเป็นเรา เป็นของของเรา นี่แหละเขาเรียกว่าข้ามเวทนาขันธ์ได้ จิตจะตกกระแสเพียงเสี้ยววินาทีเท่านั้น ระหว่างเวทนาที่เกิดขึ้นที่ขา กับจิตแยกขาดออกจากกันโดยสิ้นเชิง เราจะดึงความเจ็บปวดที่ขาให้มาเจ็บปวดที่จิตเหมือนเดิมอีกก็ไม่สามารถที่จะทำได้ เพราะมันแยกออกด้วยปัญญาปัจจตังของเราเสียแล้ว ข้ามเวทนาขันธ์ได้แล้ว ข้ามเวทนาขันธ์ได้เสียแล้วเข้าสู่พระสกิทาคามี หรือเราจะพิจารณา การเกิดขึ้นของเวทนา ตามบทธรรมที่ผ่านมาแล้วนั้นก็ได้ แต่อย่าหลบเข้าสมาธิให้จิตสงบ ความเจ็บปวดมันจะหายไปเฉยๆ กลับออกมาก็เจ็บปวดอีก ยังข้ามไม่ได้ ใช้สติปัญญาจ้องดูมันพิจารณามันจนมันขาดออกจากกันระหว่างความเจ็บปวดกับจิต แยกคนละส่วน ขอให้พวกเรา สู้มัน ให้เอาชนะความหลงอวิชชาของเราให้ได้ ถ้าเราไม่สู้มัน นะเจ็บปวดเมื่อไหร่เราก็หยุด ภาวนาหยุดพิจารณา เหยียดแขนเหยียดขาให้มันหายเจ็บปวด หรือไม่ก็หลบเข้าสมาธิ มันจะเป็นการหลอกล่อทำให้ เวทนานั้นดื้อด้าน ขึ้นเรื่อยๆเราก็จะแก้ไขยากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราจงสู้ให้มันขาดใจ นะทนเอา ความเจ็บปวด มันไม่ตายหรอก จิตไม่มีวันตาย จะเจ็บปวดขนาดไหนจิตก็ไม่มีวันตาย นะแยกจิตออกจากเวทนาขันธ์ให้ได้ เป็นของใครของมัน ถ้าแยกได้แล้วตามอัธยาศัย ก็จะผ่านหรือเข้าสู่พระสกิทาคามี ถ้าตายแล้วเกิดอีกเพียงชาติเดียวก็จะได้เป็นพระอรหันต์ นะคุณตาขออวยพร ให้พวกเราได้รับความสำเร็จในการปฏิบัติธรรมทั้งนี้ ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิสตุ สัพเพปุเรนตุสังคปา จันโทปนรโสยถามณิโชติ ละโสยถาสพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุ มาเตภวะวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตาโลธรรมาวาทานติอายุวันโนสุขังพลังภวันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต